สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจูนจะมาสอนเด็กๆนับเลขแสนสนุกจำนวน1ถึง10 เป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
1, 2, 3,
4,
5,
6, 7,
8, 9, 10. 1,
O N E 1 1 อีกครั้งนะคะ O N E 1 1
2,
T W O 2 2 อีกครั้งนะคะ T W O 2 2
3,
T H R E E 3 3 อีกครั้งนะคะ T H R E E 3 3
4,
F O U R 4 4 อีกครั้งนะคะ F O U R 4 4
5,
F I V E 5 5 อีกครั้งนะคะ F I V E 5 5
6.
S I X six 6อีกครั้งนะคะ S I X six 6
7.
S E V E N 7 7อีกครั้งนะคะ S E V E N 7 7
8.
E I G H T H 8อีกครั้งนะคะ E I G H T H 8
9.
N I N E 9 9อีกครั้งนะคะ N I N E 9 9
10.
T E N 10 10อีกครั้งนะคะ T E N 10 10เด็กๆ มาช่วยคุณครูนับเลขไปพร้อมๆกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ
1, 2, 3,
4,
5,
6, 7,
8, 9, 10.
เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆทุกคน ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย